อันนี้เราก็กินนี่ไปก่อนดิลูกไม่ชอบเนี้ย ผักขม
อันนี้คือผักขม
อันนี้อร่อยมากไม่ชอบเนี้ยไอซอสพริกไทยหนูอ่ะมันมีพริกไทยลูกๆใส่อยู่ในนี้ด้วยอ่ะ ว้าว
แม่กินเชอรี่มันจะร้อนนิดนึงอร่อยมากกินเชอรี่แล้วอร่อยมาก โอเคตอนนี้ สวัสดีก่อนไหม <laughs> สวัสดีก่อนนะคะทุกคน
ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ1 2 3กดยังกดแล้วนะโอเค
กดเขากดข้างล่างจะเห็นตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้และแม่จิ้มข้างบนกดซับเขากดข้างล่าง
กดข้างล่างเหรอ
กดข้างล่าง
มันก็พลาดกันบ้างอะดิ
กดแถวเนี้ยตรงเนี้ย
อย่างนี้นะคะ ตุ้งนุงตุ้งแนว
วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแคนทรีกบินทร์บุรีตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหาร
แคนทรีกบินทร์บุรี
California Steak ถูกป่ะหนูพูดถูกป่ะ
ถูกค่ะ
แล้วไปวันนี้เราจะมากินสเต็กกันนะคะลองดู
แหม หรือจะให้แม่พูด สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแคนทารีกบินทร์บุรีนะคะเราอยู่ที่ห้องอาหาร California Steak ค่ะ
พูดแบบดีเลยนะแต่เกลียดปากมากเลยอะ จีบปากจีบคอไม่ไหวโอเควันนี้เรามากินสเต็กกันหนูสั่งไปแล้วเมื่อกี้สั่งเป็นสเต็กเนื้อนอกเป็นเซอร์รอยส่วนคุณแม่สั่งเป็น
Pork chop Pork chop
pork chop pork chop แหละ
ถ้าว่าจะกินสเต็กแล้วมันพูดลำบากนี่กินดีกว่า
pork chop แหละ
Pork chop ค่ะ
และทีนี้เขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นนี่เนยแล้วก็
ขนมปังคือเรื่องของเรื่องคือเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่
ขนมปังกิน ต้องกินสเต็ก
มาแคลิฟอร์เนียใช่ไหมแคลิฟอร์เนีย
ไม่มาแคนทรีส
สเต็ก มาแคนทารีกบินทร์บุรี
ต้อง
มาที่ร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารของโรงแรมเป็นห้องอาหารร้านกับห้องไม่เหมือนกันนะลูก
เป็นห้องอาหาร ไม่เหมือนร้านอยู่ข้างนอกห้องอยู่ข้างใน จ้ะ
จริงเหรอ
มั่ว
มาที่ห้องอาหารของโรงแรมเขาบอกว่าคุณส้มถ้ามาที่เนี่ยคุณต้องกินสเต็กและสเต็กอ่ะจะล้ำเลิศก็คือต้องเป็นสเต็กเนื้ออันนี้เขาสายเนื้ออันนี้ก็เป็นสายเนื้อโอ้ยเติมไงก็ไม่สวยหรอกสู้ฉันไม่ได้
โอ้ยหนูไม่ได้เติมลิปเลย จ้ะ
เขาเป็นสายเนื้อแต่ส้มเป็นสายหมูก็เลยลองดูว่าเดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะโอเค รอแป๊บ
เดี๋ยวรออาหารมาก่อน
รอแป๊บรอแป๊บอันนี้เราก็กินนี่ไปก่อนดิลูก
ขนมผิงเหรอ
อร่อยมากออเดิร์ฟก่อนออเดิร์ฟก่อน
หนูลองเป็นอย่างนี้แล้วกัน
ขอกาแฟเช้งสักแก้วได้ป่ะ เฮ้ยเนยรสมากแล้วขนมปังแบบบรรเจิดสุดสีมาก
เนยอร่อยมาก
โอเค
หยกคนหิวอ่ะ
เดี๋ยวคนหิว
เดี๋ยวเรารออาหารมาก่อนดีกว่าตอนนี้ขอตัวไปกินขนมปังก่อนแป๊บ เงียบเงียบเลยนะตอนเนี้ย
เงียบเลยใครปิดสวิตช์อะเปล่านะคะสวิตช์ยังเปิดอยู่
ก็คือ อร่อยเนื้อก็คือนุ่มนะแต่แบบก็ไม่ได้ถึงกับนุ่มแบบนุ่มไปเลยขนาดนั้นหรอก
มีความเหนียวนุ่ม
ยังแบบได้เคี้ยวอะไรเงี้ยกินผักด้วยดีกว่าเขาบอกว่าผักเนี้ย asparagus ใช่ไหม ถ้าต้มไม่ดีมันจะขมอันนี้ไม่ขมเลยหวาน
ไม่ชอบเนี้ย ผักขม
อันนี้คือผักขม
อันนี้อร่อยมากไม่ชอบเนี้ย ไอซอสพริกไทยหนูอะมันมีพริกไทยลูกๆใส่อยู่ในนี้ด้วยอะ อยากลองอะ
แม่ไม่กินเนื้อ
ก็อยากลองให้รู้อะปกติคือก็ไม่ได้กินเนื้อนะอันนี้คืออยากชิมให้ทุกคนรู้ให้ทุกคนดูว่าเนื้อที่หยกสั่งมารสชาติเป็นไงบ้าง
ดอม อากิงถาม
ครับ ไม่คาวเนาะ
คาววัวก็ต้องเป็นคาวสิ
ไม่ใช่ภาษาคือจะบอกว่ามันหวานอะถ้าตอนนี้นะกินเนื้อเอากินหมูอะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าเนื้อหวานมาก
หมูจืดเลย
หมูจืดเลยจริงๆถ้าใครจะผ่านแถวกบินทร์บุรีลองแวะมาดูนะ
หนูขอลองผักขมหน่อย
อร่อยมาก
แม่เคยกินอะไรแล้วรู้สึกแบบ ลอยปะ
เหรอชอบเหรอ
ชอบมาก
ปกติพี่หยก
อันนี้ก็อร่อย
ไม่ชอบกินผักอะ
หอมแบบ
ปกติพี่หยกไม่ชอบกินผัก
มันหวานทุกคนกินไม่พูดไม่จากันเลยนะ
คลิปก่อนมากินจุคลิปนี้มากินสเต็ก
เรากินแบบข้ามประเทศไปเรื่อยเลยนะตอนนี้
เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วก็
อาหารญี่ปุ่น
คลิปหน้านะอยากรู้จังอะนอกจากสเต็กแล้วอะ
ลองของหวานไหมล่ะ หนึ่งจานกินด้วยกัน
แต่เราก็อิ่มมากนะ แต่เราก็อยากลองที่นี่ของหวานนะคะ
มีค่ะ
อะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นเมนูแนะนำของทางห้องอาหาร California Steak ค่ะ จะเป็น
ค่ะ
flambé จะเป็น ของหวาน
ซอมบี้
flambé ค่ะเป็นของหวาน
แฟรมเบ้ไม่ใช่ซอมบี้นะคะไม่ใช่สั่งผีมากิน
เป็นของหวานสไตล์ฝรั่งเศสที่ทำสดค่ะ
เป็นของหวานสไตล์ฝรั่งเศสที่ทำสดหน้าตาเป็นไงคะ
ก็จะผ่านการแบบเคี่ยวน้ำตาล ใส่เป็นจะเป็นกล้วยเป็นแพนเค้กหรือว่าเป็นเชอร์รี่แล้วก็ผ่านการ burn เหล้าเข้าไปค่ะ
อ๋ออันนี้คือพี่สามารถสั่งได้เลยใช่ไหมคะงั้นขอเป็นกล้วยดีกว่าไหม
ทำได้เลย
หรือสตรอเบอรี่
แต่มันคือเชอร์รี่
เอาเชอร์รี่เชอร์รี่พูดที
เอาเชอร์รี่ดีกว่า
เอาเชอร์รี่ดีกว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะหน้าตาของอาหารขอดูรูปก่อน นี่หน้าตาเป็นงี้หน้าตาเป็นงี้
นี่เขา
อันนี้คือ
มาทำโชว์ตรงนี้เลย
มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนี่มันกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วว่าคือปกติแล้วว่าเวลาที่ใครสั่งก็คือต้องทำสดแบบนี้เหรอคะ
ครับผม
อ๋อเหรอ
อันนี้มันชื่อว่าเฟลมเบ้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับฟิลเม่ครับ
มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยเหรอคะ
มีครับผมอันนี้เป็นการ burn ไฟครับ
อ๋
เป็นการ
แต่เป็น
อ
โชว์เป็นแบบโชว์
แอลกอฮอล์ทำขนมโชว์
ใช่ครับผม
เราไม่ได้ดื่มนะทุกคน
อันนี้คือ
อันนี้คือเปลือกส้มกับเปลือกมะนาวครับ
เปลือกส้ม
อ้าว
แล้วก็เคลือบ
แล้วเนื้อไปไหนอะคะ
<laughs> เนื้อคั้นแล้วครับผม
เนื้อมาคั้นน้ำ
ครับผมเคลือบกระทะให้เป็นน้ำเหมือนใช้น้ำมันผิวส้ม
น้ำมันผิวส้มกับน้ำมัน
กับผิวมะนาว
มันก็
ผิว
ครับ
จะหอมอะเนาะ
ใช่ครับผม
มันจะไม่ขมใช่ไหมอย่างงี้
ไม่ขมครับไม่ขมครับ
ไม่ขมเสร็จแล้วเอาพี่หยกขยับถอยมา
เปลือกมะนาว
ได้ค่ะ
ต่อไปเป็นน้ำตาลครับ
น้ำตาลทราย
แม่เห็นอย่างนี้แม่ก็จะกลัวแล้วใส่น้ำตาลเยอะมากโอ้น้ำตาลกลายเป็นกลิ่นเปลือกส้มอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วกลิ่นมันก็คือเข้าไปตรงน้ำตาลนั้นด้วยเนาะ
ครับผม
มาแล้ว
ยังครับยัง
เราถอยก่อนเนี่ย
จะใส่เยอะนะเดี๋ยวเมา
ยังยัง ไม่เมาครับไม่เมาครับเพราะมันโดนความร้อนมันก็ระเหยครับ
ขอเพียวๆดีกว่าไม่ต้องโดนความร้อนจะได้เมา อย่างนี้ถ้าแบบว่าลูกค้าสั่งทีก็มาทำแบบนี้ทำ
เหมือนนะ
ใช่ครับผม
โชว์อย่างนี้โอ้
แล้วถ้าลูกค้าที่สั่ง3โต๊ะพร้อมกัน
ขอลูกค้าสักครู่ครับ
ทีละโต๊ะใช่ไหมคะ
ทีละโต๊ะครับ
นี่
เดี๋ยว
อือหือ คือหนูไม่รู้ว่าที่นี่เขาใช้เนยยี่ห้ออะไรนะแต่ว่า
อร่อยมาก
หอมอะ หอมมากแล้วก็อร่อยมาก
มันไม่หอมอย่างเดียวมันอร่อยมาก
ไฟจะลุกนะครับ
ถาดเนี้ย
ต่อไปใครจะลุกเหรอคะ
ครับผม
หนูลบก่อนแล้วตอนนี้กล้องจับภาพไว้ดีๆนะ
ภาพนะ
เอาครับ
ฟุบฟับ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  ว้าวว้าว ว้าว โห
นึกถึงผักบุ้งเลยผัดผักบุ้งอ่ะ
ผักบุ้งไฟแดงไม่เอาหมูกรอบค่ะ น้ำส้มแล้วตบด้วยน้ำมะนาว
ต้มแล้วก็น้ำมะนาวครับ นี้รอ สักประมาณ5 นาทีครับ
รอ5
อ๋อเราให้
เพื่อให้มันน้ำมันเคี่ยวครับ
นาทีเลยเหรอ เดี๋ยวเรารอเขาเสร็จดีกว่าไปนั่งรอที่โต๊ะดีกว่าหนูว่าเราเกะกะนะ
ใกล้ใช่ไหมใกล้เลยเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะ
สักครู่ครับ
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือไอซ์พารินี่
ไอซ์โปรเน่ ไอที่เราสั่งก่อนเนี่ยคือ
อันนี้
ยังไม่ได้นะคะอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำมาข้างบนนี้เป็นช็อกโกแลต
เฟมเบ้ ไม่ใช่เป็นไอศครีมวานิลาเคลือบช็อกโกแลต
ฮะ โอ้ เฮ้ย เป็นไงคะ ปะถึงพึดปะถึงพึด คือ
อร่อยเย็น
แล้วทำไมอ่ะเปรี้ยวอ๋อเย็น
เย็นเย็น
มันสวยนะน่ารักเลย
คือเขาจะเสิร์ฟหลังจากที่เราทานสเต็ก
เกิดชัย
ช็อกโกแลตอร่อยมากช็อกโกแลตดีมาก
หนุ่มมากแล้ว
อันนู้นก็เสร็จแล้วนี่มาแล้วเฟลมเบ้ของเรา
โอ้ โหสีสวยมาก
แม่จะลองก่อนหรือให้หนูลองก่อนเราจะลองจากตรงไหนก่อนดีเราชิมแค่น้ำมันก่อนไหม
ถูกน่าจะเป็นแบบนั้น เฮ้ยดูน้ำมัน ฟินมาก
จริงลองแล้วเหรอแล้วเป็นอะ
น้ำมีความเหนียวมีความเหนียว แต่ว่าไม่ได้แบบถึงก็เหนียวนะไม่ถึงกับข้นมากนะ
ไม่ข้นมาก ถึงก็เหนียวคนที่ไหนอะเราอะ
คนทุกโขทัย
อืม คือหนูอ่ะ
อ๋อกินแล้วนะ
บอกให้เขาอ่ะใส่น้ำมะนาวเพิ่มหนูอยากได้เปรี้ยวหน่อย
ขอโทษนะ ได้เปรี้ยว
ไม่
แล้วมันก็ได้อย่างที่เราอยากได้เลยคือมันมีความเปรี้ยว
โห
ไม่ยก
และมีความหวานแล้วความรู้สึก
เอามาใส่ เอามาชิม
เปรี้ยวหวาน
ไม่ชิมจะไปรู้ได้ไงวะ
ความรู้สึกของแม่คือ
งั้นพูดเขาจะรู้เรื่องไหม เออเขาคุยกันทั้งรถจะรู้เรื่องไหมคนเดียวไม่รู้เรื่อง
มันเป็นอะไรที่แก้เลี่ยนได้ดีมาก
ใช่อันนี้แก้เลี่ยนมากแม่กินเชอร์รี่มันจะร้อนนิดนึง
สร้างภาพเก่งเนาะ นอกบ้านทำหน่อย เหมือนรักกันตลอดเวลา
อืม อืม
อร่อยมาก กินเชอร์รี่แล้วอร่อยมาก คือแบบ
ว่าน้ำอร่อยนะ
เชอร์รี่อร่อยเลยอ่ะคือถูกใจเลยอ่ะ
น้ำอร่อย
อืม
เปรี้ยวๆหวาน
อร่อยมากเข้าใจคำว่ามันฟินปะ
โอ้ยคือตอนแรกหนูไม่คาดหวังกับจานนี้เท่าไหร่หรอก
เออเรารู้สึกว่ามันมี detail การทำงั้นน่ะเนาะรู้สึกว่าแบบเอ้ยสีสัน
อ่าอ่า เขาอาจจะขายโชว์
มัน ขายโชว์เราพูดตามความจริงนะเราพูดตามความจริงของเราคือความรู้สึกกับเขาขายโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอกิน ต้องกินอ่ะ ต้องกินอ่ะเลิศมากอ่ะเกิดมากเนาะคุณเนาะ
อันเนี้ยใครมาไม่กินอะไรก็แล้วแต่เลยแต่อันเนี้ยต้องกิน
ไอศครีมอ่ะพอเรากินเชอร์รี่ไปมันมีความอุ่นความร้อนอยู่ใช่ไหมพอเราแตะไอศครีมไปปุ๊บมันละลายปุ๊บเข้าไปในปากเลยแบบซึมเข้าไปในลิ้นแบบแล้วก็ลิ้นเราก็คืออบอวลด้วยความเปรี้ยว ความนุ่มละมุนความหวานของไอศครีมความมัน ของ อัลมอนด์มันเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัว
ข้ามโต๊ะแล้ว
มากๆคือช็อกโกแลตเราก็แนะนำให้สั่งนะถ้ามันมากับเด็กๆนะน่ารักนะ เด็กๆน่าจะชอบเลยอ่ะคือมันมีไอซ์ด้วยไง
ผู้ใหญ่ก็ชอบ
เออ แต่ตัวนี้อย่างที่พี่หยกพูดเลยอ่ะคือต้องสั่งอ่ะตัวนี้ ยกให้2 นิ้วเลยใครมาที่แคนทารี กบินทร์บุรี
โอ้ยขายไม่ดีแล้วจานเนี้ย
สเต็กหนึ่ง แล้วก็ต้องสั่งอันนี้เลยอ่ะไอเรียกชื่อยากของพี่เนี่ย
เคลมเบ้
เฟรมเบ้โอเค
โอ้ยอร่อยอร่อยมากจริงๆทุกคนแบบอร่อยมากอ่ะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเราอิ่มมากๆเลยแต่ว่าที่นี่ค่ะด้วยความที่เขาสะอาดมากนะคะเขามีใบรับรองจากกรมอนามัยใช่ไหมใบจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วก่อนเข้าก็คือมีการยิงเลเซอร์
อะไรแบบนั้นอ่ะไปเลยแม่
และเนื่องด้วยนะคะโรงแรมแคนทารีของเรานะคะเป็นโรงแรมขนาด ใหญ่ที่สมบอกว่าสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ห้องอาหารเขาอย่างที่เราพิสูจน์มาคือแบบ อย่ามาบ่อยนะจะอ้วน <laughs> มันอร่อย ที่จะบอกนะคะที่นี่เขาได้รับใบชาโรงแรมแคนทารีกบินทร์บุรีเห็นไหมคะได้รับมาตรฐานความปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะของหน่วยงานกรมอนามัย
และ SHA การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทย นี่แล้วก็มาตรฐานโรงแรมที่พัก
ก็คือเอาง่ายๆเลยสรุปเลยอ่ะ
สะอาดปลอดภัยปลอดโรคโควิด -19 โรงแรมแคนทารีผ่านมาตรฐานรับรองโดย
ก็คือ สรุปง่ายๆ
มาที่นี่ปลอดภัย
อืม
ปลอดภัย
เราสามารถมาเที่ยวได้
อาหารอร่อย โรงแรมสะอาดบ้านที่ส้มบอกนะคะ แล้วก็เขามีห้องประชุมด้วยนะ
เขามีแอลกอฮอล์ให้ทุกจุดเลย
เนี่ยก็ทุกจุดเลยใช่ค่ะ
ไม่ใช่แอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือนะ
บริการดี
ไม่ใช่แอลกอฮอล์อ๋อ
ไอ้บ้า
แอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ
บริการดีสถานที่สะอาดสะอ้านนะคะ
แล้วก็เราจะมีมินิรีวิวย่อยๆ แบบในห้องนอนหรือว่า ในสระว่ายน้ำตรงสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ อยู่ในอีกคลิปหนึ่งก็ไว้เดี๋ยวไปติดตามกันด้วย
ค่ะ
คลิปนี้อาจจะลงก่อนหรือลงหลังไม่แน่ใจ
ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปที่คุณชื่นชอบ เพราะคลิปนั้นอาจจะอยู่ใกล้ๆบ้านคุณก็ได้ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ยังไม่ได้หอมกันเลยคลิปเนี้ย หอมหัวเหม็น <laughs>
บ๊ายบาย